สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ เจมมาใน
ในงานของ CMG Beauty ครับผมในงาน
ครับ
Central Chidlom นะครับ Every Moment with You ครับผม
ได้เรื่องของขวัญอะไรไว้เรียงคะ
จริงๆมีหลาย choice มากๆเลยนะครับ คือรู้สึกว่าแบบคือใครที่ยังหาของขวัญในช่วงปีใหม่นี้ก็คือมาที่นี่ได้เลย เพราะว่าที่นี่มีแบบเขาเรียกว่าแบบ beauty specialist เยอะมากๆนะครับ คือคิดอะไรไม่ออกก็มาหาของขวัญที่นี่ เพราะยังไงสำหรับคุณแม่เนี่ยครับคุณแม่ happy แน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนหรือสำหรับแฟนเนี่ยแน่นอนต้องมาหาที่นี่เลยครับผม
มีแนะนำไหมคะถ้าแบบ ถ้าเป็นเจม
คือจริงๆมีหลายอันมากๆนะคือแต่ถ้าเป็นผมเองผมก็จะชอบใช้พวกเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยครับเซรั่ม double serum ของทางคารันก็ดีมากๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะแบบตัวเองซื้อให้คนอื่นคนอื่นต้อง happy ถ้าคนอื่นซื้อให้เราเราก็ happy เหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้นคือมันเป็นสิ่งที่แบบใช้ได้ตลอดเวลาจริงๆครับเซรั่มนี่คือดีมากๆครับ
แล้วน้องพายอะคะ
ครับ อันเดียวกันเลยครับใช้ด้วยกัน <laughs> อันเดียวกันใช้ด้วยกัน happy แน่นอนครับ ก็คือเราสมมติเราซื้อให้เขาใช่ไหมเราก็ขโมยเราก็อาจจะขโมยเขาใช้
อ๋อ
เราซื้อให้เราเราก็เป็น feel อย่างนี้ครับผม
อ๋อ โถ
เป็น feel แบบนี้ ใช่
ไม่แบบว่าซื้อเพิ่มหน่อยหรอ
ซื้อสองอันกันเลยก็ได้เพราะว่าแบบ
อุ้ยเออ
เขาเรียกว่า
ใช้แล้วดีเหรอ
โปรโมชั่นดีแน่นอนครับใช้แล้วดีจริงๆครับผม
อ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพอหลังจากจบ ละครเวทีไป
สนุกครับผมสนุกมากๆเลยก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรที่เป็นวิชาใหม่ๆ เป็นศาสตร์ใหม่ ๆ แล้วก็ได้ทำให้เราได้เหมือนมีไอเดียในการแบบเรื่องการแสดงก็มีหลาย ๆ มุมใหม่ ๆ ที่เราจะได้เอาไปใช้ในละครได้อะไรอย่างเงี้ยครับนอกเหนือจากนั้นก็คือความสนุกสนานแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีมากๆที่เราได้เล่นละครเวทีครับ
เหมือนหลังจบละครเวทีก็เหมือนมีเวลาได้อยู่กับน้องพายมากขึ้นอะไรอย่างงี้
จริงๆก็ช่วงนี้ก็ถ่ายละครอยู่ด้วยครับสองหัวใจก็จริงๆยังไม่ได้มีเวลาเท่าไหร่แต่ก็คือพยายามแบ่งเวลาให้กับทุกๆคนรอบข้างเราให้ดีที่สุดครับ
ไม่นี่ขนาดไม่มีเวลานะคะภาพที่ออกมาก็คือ
ก็ยังมี
คืออย่างที่บอกเราต้องแบ่งเวลาให้ดีครับคือต่อให้เราทำงานเยอะก็ตามเนี่ยเราต้องแบ่งเวลาให้คนรอบข้างเราทุกคนให้ดี
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นน้องหรือจะเป็น พ่อแม่เป็นเพื่อนเป็นพี่ๆที่อยู่รอบข้างเราอะไรเงี้ยแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาทำงานเยอะเราก็ต้องหาเวลาแบบพักผ่อนด้วย ใช่ครับใช่
อย่างใน part ของเจมส์ถ้าเราต้องแบ่งเวลาเนี่ยค่ะ เวลาที่ทำงานหนักๆมันยากไหม
จริง ๆ ไม่ยากครับก็คือผมว่าเรารู้อยู่แล้วว่าวันไหนเราหยุดอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามนัดทุกคนหรือนัดคนที่เราต้องแบ่งเวลาให้ลงล็อกในวันนั้นๆแค่นั้นเองครับผมใช่
น้องแต่น้องเข้าใจอยู่ใจใช่ไหม
เข้าใจครับคือเหมือนกันนะถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งถ้าเกิดเขางานเยอะขึ้นมาอะไรเงี้ย
เขาก็งานเนี่ย
เราก็เข้าใจเช่นกันเพราะว่านี่คือวิธีการทำงานมันเป็นเรื่องปกติที่บางทีพอทำเราต้องทำแบบหลายๆเดือนติดๆกันอะไรเงี้ยครับ
ล็อกคิวไปเที่ยวกันยังไง
ก็ล็อกง่ายๆเลยครับก็คือรู้ก่อนแล้วก็นัดกันเลยครับทั้งเราและเพื่อนๆและหลายๆคนที่แบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยพยายาม
มันสามารถนัดล่วงหน้ากันยาวเลยไหมหรือว่าต้องวันประมาณ
แล้วแต่ครับบางทีบางคนเขาก็บางทีเราก็แบบปุ๊บปั๊บเลยก็ได้ก็มีเหมือนกันหรือบางทีก็ต้องแบบล็อกล่วงหน้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ซึ่งเราเป็นสายปุ๊บปั๊บ
จริง ๆแล้ว ได้หมดครับขอให้ได้ไปเที่ยวก็พอ <laughs> คืออย่างที่บอกคือเรานัดล่วงหน้าบางทีไม่ได้แต่ถ้าเกิดปุ๊บปั๊บได้ก็จบครับผมใช่
อย่างที่ล่าสุดไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อน
ปุ๊บปั๊บครับปุ๊บปั๊บ
อืม
พอสมควรนะพอละครเวทีจบปุ๊บแล้วบังเอิญมีเวลาช่วงนั้นพอดีที่ทุกคนว่างก็เลยไปด้วยกันหมดเลยครับผมสนุกสนาน
ทริปเรา happy แค่ไหนคะเพราะว่าเหนื่อยจากหูการซ้อม
ก็จริงๆเป็นทริปที่รู้สึกว่าได้พักผ่อนจริงๆครับคือไปถึงก็คือแบบไม่ทำอะไรมากก็คือแบบ พักผ่อนอากาศดีด้วยช่วงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ชีวิตแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบฟังเพลงดูหนังกันไม่มีอะไรมากเพราะว่าทุกคนก็อย่างที่บอกก็คือจบจากละครเวทีมาก็อยากจะได้แบบ
อ่า
get away นิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเป็นช่วงตอนนี้ก็คือกลับมาถ่ายละคร
ใช่ครับจริงๆผมถ่ายละครตลอดอยู่แล้วในช่วงที่เราเล่นละครเวทีเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้ถึงเพื่อที่ตัวเองจะได้แบบทำทุกอย่างให้ได้อะไรอย่างนี้ครับ
เออแต่ว่าหุ่นยังมีเหมือนเดิม
เดิมครับเพราะว่า
คือฟิตเหมือนเดิม
ต้องพยายามฟิตให้ได้กว่าเดิมด้วยครับเพราะว่าตัวในละครก็ต้องใช้เช่นกันครับเพราะในละครเป็นนักมวยไงครับ
อ๋อ แสดงว่าก็ต้องดูแลสุขภาพตลอดดูแลร่างกายตลอดเลย
ใช่ครับใช่ต้องดูแลตลอดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ปิดกล้องหรืออะไรก็ว่าไป
แสดงว่าเปิดเรื่องนี้มาก็จะได้เห็นซิกแพคของพี่เจ
ครับผมเพราะว่าเป็นนักมวยตั้งแต่ตอนหนึ่งเลยครับผมใช่ก็จะสู้ก็ต้องได้ใช้หุ่นด้วยครับ
ได้เช็ค feedback ไหมคะพอหลังจากที่แบบในละครเวทีเรา
เช็ค feedback ไหมก็ได้เช็คครับก็เห็นว่าหลายๆคนก็มีหลากหลาย feedback แบบไม่เคยเห็นผมทำอะไรแบบนี้ไม่เคยเห็นผม
อ่า
นะคะ
เล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ชื่นใจครับคือดีใจที่ทุกคนได้เห็นผมในมุมใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นเฉพาะตอนที่เราเล่นบนเวทีเท่านั้นเองมันเป็นความ feedback ที่ดีแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบอย่างน้อยวันหนึ่งเราได้ทำอะไรที่มันสุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าติดใจละครเวทีเลยไหมคะ
จริงๆก็คือ เราชื่นชอบการแสดงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นละครเวทีจะเป็นอีก way นึงอีกสายนึงอีกแพลตฟอร์มนึงถามว่าสนุกไหมติดใจไหมก็ติดใจนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไร ที่สนุกแล้วก็ต้องใช้เวลาทุ่มเทกับมันแต่ว่า feedback มันเห็นเลยว่าคนดูชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง
เห็นบอกงานละครเยอะขนาดนี้ปีใหม่แผน
ปีใหม่
เขาดาวอะไรจะมีไปไหน
จริงๆยังไม่ plan เลยครับแค่คิดว่าน่าจะอยู่เมืองไทยนั่นแหละครับไม่ได้ไปไหนแล้วก็คงแบบใช้ชีวิตกับครอบครัวแล้วก็แบบพยายาม slow life ให้ได้มากที่สุดเพราะเราก็เหนื่อยมาทั้งปีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะแบบพักผ่อนแล้วก็พักร่างกายของเราให้ได้มากที่สุด
ซึ่งได้เคลียร์คิวกับพี่ไผ่หรือยังในปีใหม่
ปุ๊บปั๊บก็เดี๋ยวปุ๊บปั๊บเดี๋ยวปุ๊บปั๊บ
ต้องรอดู
เดี๋ยวปุ๊บปั๊บเอาปุ๊บปั๊บเอาใช่ครับใช่
แต่ก็มี moment ได้อยู่ด้วยกันแน่นอน
ใช่ครับใช่ก็คือเราเจอกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมถ้ามีโอกาสมีเวลาก็เจอกันตลอดเวลาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าอย่างที่บอกเราก็ต้องให้เวลากับครอบครัวเขาก็ต้องให้เวลากับครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นต้องจัดทุกอย่างให้ลงตัวให้ได้มากที่สุดครับ
แล้วแผนเที่ยวต่างประเทศจะมีไหมครับพี่เจมส์
ตอนนี้ยังไม่มีครับคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเลย
ก็อาจจะปูปั๊บเหมือนเดิม
ต่างประเทศอาจจะต้อง plan นิดนึง
อ๋อ
ต่างประเทศอาจจะต้อง plan นิดนึงต้องจองตั๋วต้องอะไรด้วยแต่คิดว่าคงเป็นปีหน้าเลยครับเพราะว่าปีนี้แบบจองไม่ทันแล้วด้วย
แสดงว่าปีนี้เขาดาวที่เมืองไทย
ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะอากาศดีด้วยครับอยู่เมืองไทยก็ดีครับ
ซึ่งหลายคนก็ค่อนข้างอิจฉาเจมส์เพราะว่าเจมส์เป็นคนที่มีงานละครต่อเนื่อง
ครับผม
ถ้าเทียบกับ คนอื่นๆที่อาจจะแบบ
คือผมอาจจะเป็นในช่วงที่แบบก่อนหน้านั้นผมเว้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ทางช่องคุยไว้สักพักหนึ่งแล้วด้วยครับก็เลยพอถึงจุดหนึ่งพอได้เปิดปุ๊บก็เลยเราได้ทำงานเรื่อยๆต่อเนื่องแต่ก็มีเว้นครับคือผมว่าทุกคนก็ต้องมีช่วงที่เว้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับใช่
อืม เพราะหลายคนก็อาจจะถามว่าเอ้ยแบบช่องสามยังจะทำ ละครอยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอก็เปิดโปรเจกต์มา
ทำ
เป็นเป็น
<laughs> ทำครับใช่อาจจะแค่แบบอย่างที่บอกว่าด้วยจังหวะและเวลาอะไรเงี้ยนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องของ ทางช่องมากกว่าแต่ว่าผมจากที่ผม ทำงานกับช่องมาตลอดคือมีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆมีทั้งซีรีส์มีหลายๆอย่างที่ มันแทรกเข้ามาเป็นเรื่องปกติครับผมเพราะฉะนั้นก็ดีใจที่อย่างที่บอกว่าเรามีผลงานออกมาเรื่อยๆอาจจะไม่ได้ถี่เหมือนแบบปกติแต่ก็มีเรื่อยๆครับผม
ซึ่งเจมค่อนข้างจะไม่ได้รับผลกระทบในเรื่อง ตรงนี้สักเท่าไหร่
คือจริงๆผมว่าก็อย่างที่บอกมันก็มีช่วงที่เรา ก็คือเว้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับตั้งแต่เราทำงานมามันต้องมีช่วงที่เราเว้นได้พักผ่อนได้ทำนู่นทำนี่ได้โปรเจกต์ทำโปรเจกต์อื่นอะไรเงี้ยแล้วพอถึงมันจะมีจุดที่ว่าโอเคทุกอย่างพร้อมเราก็กลับมาเล่นละครแค่นั้นเองครับ
แปลว่าปีหน้าได้ดูละครของเจม
ปีหน้าได้ดูละครผมแน่นอนครับผมใช่ปีหน้าได้ดูละครของผมสองหัวใจครับเป็นกับพี่ณเดชน์กับอแมนด้าครับ
เพราะเป็นโปรเจกต์ยักษ์ด้วย
ครับผมใช่ได้ดีใจมากที่ได้รับเรื่องนี้ครับผม
พี่ไหนคะหลังจากนี้มันต้องมีการวางแผนสำรองไว้ไหมถ้ามันเกิดแบบการเปลี่ยนแปลงอีกรูปแบบหนึ่ง
จริงๆแล้ว ผมก็ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงหรืออนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าส่วนตัวเองเราก็ ค่อยๆคิดถึงอนาคตของเราอยู่แล้วครับว่าจะทำตรงนั้นเพิ่มจะทำตรงนี้เพิ่มดีไหมจะทำอะไรเพิ่มอันนี้เป็นเรื่องที่เรามีไว้อยู่แล้วไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ whatever อะไรก็ตามเราก็ต้องเตรียมพร้อมในตัวของเราเองอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นก็ เราก็เตรียมแผนไว้อยู่แล้วครับผมส่วนอะไรจะเกิดก็เป็นไปตามธรรมชาติไป
มีเสริมไหมคะมีอาชีพเสริม
ตอนนี้อะครับตอนนี้ไม่มีแต่มีคิดไว้บ้างครับผม
เอ้ย
เดี๋ยวถึงเวลาถ้าทำสำเร็จเดี๋ยวจะมาบอก
โอเคครับขอบคุณครับพี่เจมส์
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ พี่เจมส์ฝั่งนี้นะคะพี่เจมส์ฝั่งนี้นะ
ทำไมไม่ให้กระเถิบมา
เจมส์กลับมาฝั่งนี้นะ
เหมือนจะ ไม่เห็นมันทำไม
โอเค
อันนี้